ใส่น้ำกันเลยครับผม หนูบ่หนูใหญ่ หนูนะครับ มานะครับเก็บผลงานก่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วตัวแรกรุดแล้วครับเนี่ย จะรุดแล้ว เออรุดซ้ำ <laughs> รุดซ้ำพี่น้องนี่นะ ใส่นิดนึงดิ้นดิ้นมาว่าได้กินครับขาแรงครับเนี่ย เป็นไงครับตัวนี้เป็นไง งามใหญ่ขนาดตัวนี้เช้า ปลาช่อนปลาไหลครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านเลยนะครับผมเรามาติดตามรับชมสันหาเลาะทุ่งนาครับผม พามาใส่เบ็ดครับวันนี้กัน เบ็ดกบนะครับพี่น้อง สุดเก่าสุดเดิมพ่อนี่แหละครับเงี้ยเงี้ยปลาครับ เงี้ยปลามักปลาหั่นครับผมปลาเน่า <laughs> ของมักกบ มีตุ่มสี่อันเลยครับผม ยังมัน ยังวันได้มีผลงานนะครับตุ่ม <laughs> เดี๋ยวมาทดลองกัน ว่าเดี๋ยวมาใส่ผ้ามาใส่กับเบื้องไม้กัน ว่าใส่ไปทางนี้สักหน่อยหนึ่ง ใส่ไปทางรถหมดแล้วครับผมโอ้ออกไปคนดึกไปทางปูนแล้วครับผม เดี๋ยวจะมาเบื้องน้ำกัน ถึงเบื้องไม้กันครับสถานที่ ทางใหญ่หน่อย ใส่ถุงมือเลยครับ <laughs> ความสวยงามนะครับ ปันปันงามๆครับพี่น้อง ผมมักนะครับ เงียบเงียบปลานะครับ ปลามักครับผมเมื่อนี่ ใส่น้ำกันเลยครับผม ใส่น้ำซุปจักหน่อยครับผม เงินตัวท้องที่มันเห็นหรือเปล่า ใส่น้ำซุปลงไปสักหน่อย เอาบ่เอายังไม่รู้ครับผม ต้องมาติดตามผลงานกันอื่นหุ่นนะครับผม เป็นสิลูก ที่กบกินบ่ <laughs> ไปหาหมองเบิ่งหมองใส่เบ็ดกันครับพี่น้อง มากับพ่อแสดงอยู่ครับกบสนามมีครับเพราะว่าน้ำเริ่มเข้าทงแล้วครับผมไล่ กบกับเสนามาอยู่น้ำโขกน้ำหยังเนี่ยครับเนาะไปทั้งหุ่นก็จี ใส่หมองต้นไม้จักหน่อยครับผมหาหมองใส่เบ็ดกันครับผม ใกล้จะค่ำแล้วครับ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยครับผม วันนี้ก็จะพามายามเบ็ดกบครับผมตอนเช้ามืดครับผมตอนนี้ก็ตีห้า สิบนาทีแล้วครับผมเดี๋ยวไปเบิ่งไปรุ่นน้ำกันว่าชีมีกบสักโตสองโตบ่ครับผม <laughs> หรือสิบ่มีเลยนะครับเนาะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง ไปครับผม รถคู่ใจคันแดงน้องแดงครับผมพาน้องแดงมาหากินครับ นี่แมงพวกแมงตัวสูตรมันกินนะครับ เนี่ยฮะ เอาโหนี่ขึ้นว่าได้มายามนะครับผม มีกบว่า บ้านพาใส่นี่นั่นนี่ออกนี่ เดี๋ยวเบิ่งกันว่ามีโตป่ะ รู้สึกว่าได้กินมื้อนี้ เบ็ดสี่สิบครับผมแต่ก็ไอ้ตุ่ม สี่หลัง อ๋อ มีเสียงครับพี่น้องมีเสียง โอ้โห ยังครับพี่น้อง อ๋อ โอ้อยู่ครับผม นี่เสียงยังดิ้นตบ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 ไปครับผม หนูป่ะหนูใหญ่ ดูนะครับ มานะครับเก็บผลงานก่อนครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วตัวแรกครับผม โอ้ใหญ่เลยครับหนูน่าจะเป็นหนูใหญ่ครับผม กบรุ่นๆครับผม ดิน ตัวแรกของเรามาแล้ว อ่ะมาแล้วครับผม ใส่เป็นหลังอยู่ พอมีรุ่นอีกบ่ครับผม มารุ่นอีก วัดใส่ไปนี่ นี่ยัง คือโดด มันแม่นหนูอยู่บ่ หนูนี่ครับโอ้ยบางขี่บางครับ หนูหนูหนู ขี่ก้อนบางไงครับผม หนูคุกไง กินเงี้ยผมหมดแล้ว ลักหนีมีจักโต หนูกินเวิร์ดครับพี่น้องมึงเนี่ยโอ้ไม่ขี่ก้อนเรือเวลาแล้วครับผม กบมันแต่หนีอยู่เด้กบมันจะเข่าอยู่ เออโอ้ยโตกบ หนู หนูหนู หนูน้องขาว มีผลงานวะทางนี้ มัด สามหลัง โอ้กบน้อยตัวเดียวเนี่ยครับล็อกนี่ จิลีครับล็อก ก็จะล็อกนี่ครับผม ใส่ไปแค่นี้ครับผมว่ามันหก ตัวนึงครับผม เดี๋ยวไปลุ่นทางไหลทางลงคุณครับผม ได้ตัวนึงแล้วครับผม น้อยตัวนึงครับผมมันนี่ครับ ต้มผมเป็นตาตาได้กินมาเลย ยังเข่าเลยครับพี่น้อง จิ้มซิมอยู่ต้มกับว่าเข่าครับ จานว่าอะไรอย่างเงี้ย กบ พวกเขาเอากิน อยู่เก่าอยู่ มันบ่ได้กินหรือจังไดครับพี่น้อง บ่น่าเสือนะ ว่ามันน่าจะได้กินอยู่ เฮียก็ยังอยู่มันมีห้อยหรือมันบ่ค่อยมีกบ เพราะน้ำมันท่วมเขาบางทีมันกบมันน่าจะดีนะผมว่า มันจะห้อยหนู กบมันน่าจะเข้า เสียงนกฮ้อง เงียบเนี่ย ตุ่มมันยังเผา มิสลีอยู่ <laughs> แปลกคือกันนะผมก็งงอยู่ มันยังเขาเลยนะกบก็บ่กินเบ็ด ขนาดเบ็ดโชว์แบบใส่เงี้ยแบบหอมๆเลยเลยครับ ตำรากบมันน่าจะกินดี ว่าน้ำมันท่วมนาหมดแล้วเพราะว่าคันนี้ คันนี้เป็นคันเดียวที่ว่ามันเป็นโคกอยู่ครับผมสูงกว่าหมู่ กบก็น่าจะมารวมนะผมคิดว่า กบน่าจะรวมดีกว่านี้ ตรงนี้เลย หลังใดก็เงียบจะเนาะ <laughs> ได้ปนกบหน่อยตัวเดียวนี่บ่ได้อ้อมบ่นะ เรื่องนี้นะมีสิริอยู่ ว่าสิได้ออมนะครับผม <laughs> ตัวเดียวพอออมเนี่ยครับพี่น้อง เออขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับเด้อถ้ามันสั่นก็ได้ <laughs> ถ้ามันสั่นมันอย่างนะขอโทษหลายๆหลังนี้ยังไงครับน้อง ฟังนะครับผมนี่ฟังน้าห้างครับผมโอ้ ฟังนี้อยู่นะครับผม ดูนะครับ ตัวสองครับผมอืม สี่นะแม่ครับพี่น้อง หวานไหม เฮ้ย สึกยากสึกช้าได้กบเลยนะ กินยากไงเนาะครับพี่น้อง ไอ้จะหลุดนะครับเนี่ย จะหลุดแล้ว เอ้าหลุดซ้ำ <laughs> หลุดซ้ำพี่น้องนี่นะ ใส่นิดนึงดิ้นดิ้นมาว่าได้กินซ้ำ จ้องโต <laughs> ว่าได้กิน เอ้ยว่าได้ปนล่ะ ว่าได้ปนว่าได้อ้อมครับผม มาแล้วสองครับผม ตามไปเรื่อยๆครับผมสิได้ยักตัว หรือชิ มีแค่สองนี่บ่ครับหรือจังได <laughs> กบคือเงียบก็แท้ เบื้องหลังใดหลังใดก็มิซิลีมิซิลีอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องเออ อืมนี่มองสิไปตะคือในกบนี่ มองโคกมองน้ำไหล เข้าน้านี่ครับผมนี่ จังสิกบมันมักครับ เพราะน้ำมันล้นจากน้า ไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมนี่น้ำมันท่วมกันนะจังสิ เนี่ยจะได้เป็นจะมี มีโตครับกบ กบเป็นตะเข่าเพราะว่ามันน่าจะมา ถ้ากินปลานะครับเนาะปลาขามตรงคันนาครับผม เทียบนะครับนี่เห็นไหม เป็นตะกินครับผม เป็นแต่เอานี่นี่ นี่แต่บกหอยเรากินนี่จังสิกบกบเป็นแต่มี แต่มันมีโตมันต้องมาต้องกินครับนี่น้ำไหลเห็นไหมครับพี่น้อง นี่น้ำไหลเขาก็ใส่ไปกัน เนี่ยตำราบ่ค่อยพลาดได้ไว้สิ เพราะว่ากบมันต้องมาเล่นเครื่องปลาแล้วครับผมจะใส่เบ็ดก็ใส่ไว้มองจังสิครับผม ได้โตแน่นอนครับผมถ้าเป็นเบ็ดนะ ก็คือปลามันจะมาเล่น เล่นน้ำสากินลูกปลานะครับเนาะ สิเบิดแล้วครับพี่น้อง ผมก็ดักไว้จังซี่ครับผม ดักส่งไปแล้วเห็นว่าน้ำมันไหลลิ้นๆขามกันนะ ก็มาฝากไลค์ฝากแชร์ครับผมฝากช่องสันหาเลาะทุ่งนาด้วยนะครับผม <laughs> มาก็ ถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆไปเรื่อยๆครับผมจะมีกำลังใจให้คลิปไปเรื่อยๆแหละครับ ไม่แน่ใจว่าเบิดหลังนี้หรือเปล่าว่าได้กอดไว้ครับผมในยามเบิด <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเบิดหรือยัง จะเบิดนี่ขอใส่หลังนี่ครับผมหลังสุดท้าย โอ้เงียบนะครับผมเงียบอยู่เสยตุ๋ยครับผม ไม้ก็ดีครับผมน่าจะมีกบ แต่ผมมีนะครับผม สองตัวแล้วครับ ค่ำเช้านี้ครับผม <laughs> ก็พอได้กินนะครับผมก็ได้บ่หลายครับ เมื่อนี้เหมือนกบมันยังบ่ค่อยมีปานใดครับผมสองตัวเป็นปลาเงี้ยมักครับปลาเน่าครับผม ก็ ทานอยู่ครับก็บ่ถือว่าโอเคปานใดมันได้หน่อยนะครับเนาะ ง่ายเล็กสี่ห้าตัวก็ยังว่าโอเคอยู่นี่มันได้แค่สองตัวครับผม ก็ลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับกับสวัสดีครับผม กันหน้าพ้อกันไหมครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านท่านผู้ชมทุกท่านครับผม ก็มาติดตามรับชมจนจบนะครับผมก็ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอหน้าคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็พามายามกบใส่กบครับ <laughs> มันยังพอเสาเดี๋ยวจะเก็บเบ็ดไปเฮ็ดงานต่อละครับ